สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะนัดมานำเสนอรถอันติด1คันให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีการปรับลดราคาลงพิเศษด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายนะคะจะอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ แต่นัดไม่ขายนะคะ วันนี้นัดลดราคาให้ 20,000 เลยนะ คันนี้ราคานะคะ นัดให้อยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เฉพาะคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่นัดลดราคาให้นะ เป็นป้ายทะเบียน 6กไก่รอเรือ 7062 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นโฉมแมนเนเชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟหน้านะคะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอัลลอยปัดเงา2สีน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางปี 2022 นะคะนี่ ยางปี 22 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ทางร้านมี warranty ให้นะคะ เรื่องโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่แล้วก็ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้ขับปีใหม่นะคะ ก็ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะนี่เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้ซื้อกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่ไม่เคยติดแก๊สนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิม สีเดิมไม่มีการตัดต่อตัวรถไม่มีการ ปรับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าเดิมๆทั้งคันเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะโลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ 20,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ใครสนใจโทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 149,908 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์หรือชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีไมล์อย่างแน่นอนนะคะคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะมือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะเขาจะเป็นโฉม minor change แล้วนะเขาจะได้ในส่วนของปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ เป็นกุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะแอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศานะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนก็ใหญ่ ๆ เลยนะคะพักแขนได้สบายๆ เปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยนะคะ เบาะแน่นๆเลยนะ สวยๆเลยคันนี้หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนไม่มีรอยขัดรอยไขรอยเกาเลยนะคะ สวยๆเลยนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันลูกค้าได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูนะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะนี่จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะด้านล่างนะคะ ก็มี นี่เลยนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงนะคะ มีที่ใส่ล้ออะไหล่ให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาใส่ให้รับรองว่าวันที่ลูกค้าได้รถออกไปนะคะครบแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอยซีลยังอยู่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ หัวน็อตด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรารับประกันเราการันตีให้เลยนะคะ ว่าโครงสร้างของเรานะคะ เดิมๆทั้งคัน ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่ารายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไงนะคะ สวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ ของเราไม่มีชนหนักไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถเดิมๆรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ คันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ลูกค้าจิกตรงขอบยางตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นโครงสร้างเดิมฝากระโปรงเดิมนะ จิกลงไปนะคะ จะต้องเห็นรอยเล็บนะคะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยไขเลยนะคะ สวยๆเลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พิเศษเฉพาะคันนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจำทะเบียนนี้ไว้นะ 6กไก่รอเรือ 7062 นะคะลดราคาจากหน้าป้ายให้ 20,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 17 นะคะ ลูกค้าราคาหน้าป้ายนะคะอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะ นัดไม่ขายนะคะ คันนี้ลดราคาให้ 20,000 นะคะ เหลือเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลดราคาขนาดนี้นะลดให้ 20,000 ขนาดนี้นะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ไม่ได้ลดให้ทุกคันนะคะ เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าอยากเข้ามาดูรถจริงเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกที่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ